ใครๆต่างพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าใกล้ดอกไม้ทะเล เพราะเข็มพิษอาจทิ่มแทงให้เจ็บปวด แต่สำหรับปลาการ์ตูนอย่างพวกเรา ดอกไม้ทะเลเป็นบ้านแสนสุข คอยปกป้องคุ้มภัย เราไม่เคยเห็นเข็มพิษของดอกไม้ทะเลทำร้ายตัวเอง เพราะตามหนวดและตัวของเขามีเมือกห่อหุ้มอยู่ เราจึงพาตัวเองถูไถไปตามฐานของดอกไม้ทะเล เพื่อให้เราได้มีเมือกชนิดเดียวกัน ปกคลุมร่างกายไว้ เราถึงไม่เคยถูกเข็มพิษของดอกไม้ทะเลเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราหลุดออกไปนอกบ้าน ห่างพ้นจากดอกไม้ทะเล จนเมือกที่ติดตัวหลุดออก ก็ไม่แน่ที่จะกลับมาถูกเข็มพิษของดอกไม้ทะเลได้เช่นกัน